ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู Mitsubishi นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi MT นะครับ 20 นะครับ 20 แรง 3 สูบ ตัวนี้ 4 wheel ครับ ขับ 2 ได้ ขับ 4 ได้ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง direct ครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวนะครับ มิตซูตัวนี้ นี่ครับ MT ตัวนี้ก็เดิมๆนะครับ body ก็เดิมๆนะครับ คันนี้ นี่ครับ เป็นแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ มีแขนยกอยู่แล้วนะครับ PTO มี 3 ระดับนะครับ ยางดอกดีทั้ง 4 เส้นนะครับ ยางหลังเป็นเบอร์ 8.3 ขอบ 24 นะครับ นี่ครับ ขนาดกำลังทำรุ่นข้าวโพดเลยนะครับ คันนี้ความกว้างหน้าหลังอยู่ที่ 113 เซนนะครับ นี่ครับ 113 เซนหน้าหลังนะครับ ยางดอกดีนะครับ นี่ครับ ดอกดีทั้ง 4 เส้นเลย ก็จะมีลายงาบ้างครับ ไม่เยอะนะครับ คันนี้ไม่เยอะ นี่ครับ หน้าเป็นเบอร์6-14นะครับ มีลายงาบ้างนะครับ เป็น Bridgestone Japan ทั้ง 4 เส้นเลยครับ นี่ครับ สีก็สีเดิมๆนะครับ มีแผ่นเพจแผ่นอะไรมาครบนะครับ ก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ คันนี้รอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่ สติ๊กเกอร์เดิมเพจเดิมนะครับ นี่ หน้าตาเดิมๆอย่างนี้ครับ Mitsubishi นี่ครับ แผ่นเพจ MT 20D ครับ ลงท้ายด้วย D ก็เป็น 4 wheel นะครับ บอดี้ใต้เบาะครับ มีกล่องเก็บเครื่องมือนะครับ นี่ครับ เบาะเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ มีปีกรับซ้ายขวา เบาะตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ เป็นเลื่อนรูเอานะครับ เลื่อนรูสลักเอา นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องไดเรกนะครับอ๋อเดี๋ยวไล่ดูเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักครับ 1 2 3 เป็นเกียร์เดินหน้า เกียร์ R เกียร์ถอยหลังนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยครับ เป็นช่องตัว H แบบนี้เลย นี่ครับ เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์ครับ ถัดลงมาครับ ตัวนี้เป็น slow ครับ จะมี low กับ high นะครับ ช้ากับไวนะครับ ก็อันนี้ปรับไฮดรอลิกวางช้าวางไวครับ นี่ PTO มี 3 ระดับครับ 1 2 3 เกียร์เดินช้าเดินไวนะครับ เกียร์ N เป็นเกียร์ว่างนะครับ PTO ตัวนี้เหยียบล็อกกันฟรีล้อหลังครับ ตัวนี้ 4 wheel ครับ ขับ 2 ขับ 4 ครับ ขับ 4 ก็เลื่อนตัวนี้มาข้างหลังครับ แบบนี้เป็นขับ 4 ครับ ขับ 2 ก็ดันไปเดินหน้านะครับ เวลาวิ่งบนถนนวิ่งอะไรก็ปลดหรือขับ 4ขับ 4 ขับ 2 ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไดเรกนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทเลย นี่ครับ ติดค่อนข้างง่ายครับ ไม่ต้องเผาหัวนะครับ แอร์ดังนะครับ นี้ไฟเลี้ยว ครับ ลองดู PTO นะครับ PTO ตัวนี้มี3ระดับนะครับ นี่ครับ PTO ก็ปั่นใช้งานได้ปกตินะครับความไวจะตามรอบเครื่องอีกทีนะครับมี3เบอร์นะครับ ก็อันนี้ไฮดรอลิกด้านหลังครับ วางช้าวางไวเราปรับได้นะครับถ้ามีของมันจะวางไวนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้ครับกระบอกปรับเอียงปรับบนรถได้เลยครับ ปรับแขนข้างขวานะครับนี่ปรับบนรถได้เลย ครับปรับตัดหญ้าครับปรับผ่านลูกหน้าครับเวลาไถไร่ครับนี่ ตัดหญ้าพื้นที่เอียงก็ปรับตามพื้นที่ครับเวลาฉีดยาครับเวลาปีกทิ่มดินซ้ายขวาก็ปลดได้ครับตัวนี้ปรับบนรถได้เลย นี่ครับ ก็บอดี้ก็เดิมๆนะครับอันนี้ ก็จะมีรอยถลอกบ้างนะครับ ตามสภาพแบบนี้เลย นี่คันเร่งครับ อัตราการเร่งค่อนข้างดีนะครับ ติดมือเลยครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับนี่ เด็กก็ขับได้ครับผู้สูงอายุก็ขับได้นะครับนี่เวลาไปใช้ในสวนในไร่นะครับ ก็พื้นที่อาจจะไม่ได้เรียบเหมือน บนท้องถนนนะครับนี่ครับ ได้เป็นพวงมาลัย power ก็ทุ่นแรงไปนะครับ ไฟหน้าติดครบครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับเป็นเครื่องไดเรกนะครับ นี่ พวกน็อตพวกอะไรก็ยังเป็นสีทองอยู่นะครับนี่ ครับ อัตราการเร่งค่อนข้างดีเลยครับคันนี้ น้ำก็ปกตินะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีระบายเลยครับ ก็จะเสียแค่สีบอดี้ครับอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่เครื่องเกียร์ดีเลยตัวนี้ ครับ นี่เดิมๆแบบนี้เลยครับตัวนี้เป็นตัวแบ่งน้ำมันนะครับเป็นพวงมาลัย power ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ ดับแบบสวิตช์นี่ครับกดแช่นะครับตัวนี้ ครับก็จะเป็น Mitsubishi นะครับ MT 20นะครับ20แรง3สูบนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ4 wheel เครื่อง direct นะครับตัวนี้ ขับ2ได้ขับ4ได้นะครับปลดขับ2กับ4ได้ไปใช้ในไร่ในสวนนะครับเป็นพวงมาลัย power ก็ขับง่ายนะครับตัวนี้ ก็เผื่อตรงงานท่านใดนะครับหาไป เข้าร่องเข้าสวนนะครับความกว้างตัวรถอยู่ที่113เซนครับหน้าหลัง นี่ครับเวลาทำรุ่นข้าวโพดก็สบายๆครับตัวนี้ไม่ได้เหยียบเลย ครับก็อันนี้เป็น รถมือสองญี่ปุ่นนะครับตามสภาพมาแบบนี้นะครับ อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายใหม่แล้วนะครับ คันนี้ตามสภาพแบบนี้ก็ ราคาตัวเปล่าอยู่ที่ 115,000 บาทครับราคานี้ไม่ไกลผมจะส่งให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ คันนี้ก็ถ้าใส่อุปกรณ์ตัดหญ้าครับเมตร 10กำลังพอดีนะครับอุปกรณ์ตัดหญ้าก็อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับเริ่มต้น นี่ MT 20ครับ Mitsubishi MT 20ขับง่ายนะครับตัวนี้เข้าใจง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เผื่อตรงงานท่านใดครับหรือท่านใด สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับที่เบอร์ 0632429745 ครับเป็นเบอร์โทรและเป็น ID Line หรือมาดูตัวจริงได้ครับแถวสี่แยกไฟแดงซอย 12 อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เข้า Google Map ก็พิมพ์ว่าโอ๋ซอย 9 ลพบุรีครับขึ้นมาตามตำแหน่ง ก็เน้นโทรนะครับ ลองโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ นี่ครับ ราคาที่ผมแจ้งไม่ไกลจัดส่งให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ยังไงก็โทรสอบถามกันได้ครับ ครับ Mitsubishi MT 20 20แรง3สูบนะครับตัวนี้ พวงมาลัย power ครับ ครับ เผื่อนานาท่านใดหาใช้งานอยู่ครับรถก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ผ่าน5ไป20ก็ไถได้สบายครับแบบนี้ ครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ